พี่น้อง ข่อยพามาเบิ่งต้นไอ้ ต้นทางนี้เพิ่นเอิ้นต้นเบียเบียร์เคเบียร์เคเนาะจ้ะ อันเห็ดที่ออกนำเพิ่นนี่ ที่ออกนำต้นเพิ่นนี่เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดยาก็ได้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ แต่ว่าข่อยยังบ่ทันเคย ลองนำเพิ่นอยู่นี่เทิงต้นเพิ่นนี่ก็เป็นจั่งซี้จ้ะ อันนั้นอีกดอกหนึ่งงามแรงอันนั้นข้างบนอีกดอกหนึ่ง บ่ฮู้ว่า เพิ่นห้ามบ่ เห็ดหนัง เห็ดหนังเบียร์ เดี๋ยวข่อยถ่ายอ้อมๆให้เบิ่งเด้อจ้ะ อุ้ยข้างๆนี่ก็มี แบบหลายทั้งนี้ นี่ข้างนี้ก็มีจ้ะ ข้างต่ำนั่นก็มี โอ้ยสิได้เอามีดกับ ตะกร้ามานำได้นี่ มื้ออื่นเขามื้ออื่นไปเฮ็ดงานบ่ายสอง ก็ต้องมายามเช้าถ้าบ่หนาว ก็สิเอากระตามานำเด้อจ้ะ แต่ว่า อันดอกอ่อนๆ